ชายผู้ไร้แขนขาแต่กลับกลายเป็นแรงบันดาลใจให้กับผู้คนทั่วโลก พระเจ้าไม่เคยทอดลูกเต๋าใครเล่นๆ เช่นเดียวกับชีวิตของชายคนนี้ที่ชื่อว่านิกวูจิชิก นิกมีความพิการมาแต่กำเนิด เขาเกิดมาไร้แขนและขา มีเพียงอวัยวะเล็กๆ คล้ายขา และนิ้วเล็กๆ 2 นิ้ว ที่ช่วยพอให้เขาเนี่ยทำสิ่งต่างๆ ได้เล็กน้อย นิกวูจิชิกเรียนจบด้านบัญชีและการวางแผนด้านการเงินจากประเทศออสเตรเลีย เขาใฝ่ฝันอยากเป็นนักพูด และหวังว่าเรื่องราวในชีวิตเขาจะสร้างแรงบันดาลใจให้กับผู้อื่น เขาตัดสินใจติดต่อไปยังโรงเรียนหลาย ๆ แห่ง แต่ก็โดนปฏิเสธหลายครั้ง แต่ความหวังก็ยังมีอยู่เสมอ เขาเริ่มพูดครั้งแรกท่ามกลางผู้ฟังเพียงแค่ 10 คนเท่านั้น ยังไงก็ตามนะคะ เขาก็ยังเดินหน้าสานฝันในสิ่งที่เขารักต่อไปค่ะ จนกระทั่งเขาเนี่ยได้เป็นที่รู้จักแพร่หลายในฐานะที่เป็นนักพูดให้แรงบันดาลใจ ปัจจุบันนะคะ คุณนิกเนี่ยเขาก็แต่งงานมีภรรยามีลูกด้วยกัน 4 คนค่ะ และหนังสือของเขานะคะ Life Without Limit ได้รับการแปลมากกว่า 30 ภาษา ชายคนนี้ใช้ชีวิตราวกับไร้ขีดจำกัด ในขณะที่เมื่อเรามองด้วยตาเนื้อเขาดูมีข้อจำกัดมากมาย เขาทำอย่างไร วันนี้คุณเนยจะมาสรุปให้ฟังค่ะ 1. เมื่อชีวิตนั้นดูเหมือนจะไร้ปาฏิหาริย์แต่ผู้มีปัญญาญาณย่อมสร้างปาฏิหาริย์ให้เกิดขึ้นกับตัวเองได้ เหมือนอย่างเช่นชายผู้นี้ค่ะ 2. ต่อให้เราล้มลงเป็นร้อยครั้ง แต่คนอย่างฉันยืนหยัดและลุกขึ้นใหม่เสมอ 3. จงเชื่อมั่นและศรัทธาในสิ่งที่คุณพบเจอ ทุกสิ่งที่เกิดขึ้นมีค่าเสมอแค่คุณเปลี่ยนมุมมอง